คือประเด็นคือราคามันแค่ร้อยเดียวอะร้อยเดียวจริงเหรอ
It's like a loop machine.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้ากล่องถ่ายภาพอเนกประสงค์ ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมดูไลฟ์ของทาง เอส ที เอ็ม นะครับ แล้วเขามีกล่องถ่ายภาพมาขาย ซึ่งราคาแค่ร้อยบาทเอง เดี๋ยวผมเริ่มแกะให้ดูก่อนแล้วกัน ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอ้ จะมีอะคริลิกมาให้นะครับ เหมือนอะคริลิก แล้วก็มีไฟ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ ไฟนี่จะอยู่ด้านในแล้วนะครับ อันนี้ผมก็แกะครั้งแรกเหมือนกัน เขามีฉากสีมาให้ด้วยนะครับ เฮ้ย มันร้อยเดียวจริงปะเนี่ย มีสีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีดำนะครับ หมดแล้ว ไม่มีสีขาวมาให้นะครับ เห็นเขาบอกว่าสีขาวเราสามารถเอากระดาษมาเปลี่ยนเองได้ เขาเลยให้สีอื่นมา มันเป็นกล่องถ่ายภาพที่สามารถแบบพับเป็นกระเป๋าได้ ของยี่ห้อสมาร์ทนะครับ เดี๋ยวเราลองถ่ายภาพให้ดูด้วยว่าภาพจะออกมาเป็นยังไง แกะไงวะเนี่ย อ๋อ เป็นแม่เหล็ก เดี๋ยวดูก่อน เอ้ย เอ้ย ง่ายดี ง่ายดีนะเนี่ย แค่แปะๆกันเองอะมีหลอดไฟมาให้ในกล่องเดี๋ยวให้ดู เนี่ยหลอดไฟนะครับ มีมาภายในกล่องแล้ว เป็นหลอด แอล อี ดี ยาวๆนะครับ ประกอบถูกป่ะเนี่ย น่าจะถูกนะ อ่ะเดี๋ยวลองใส่กระดาษสีดูนะครับ ใส่สีดำก่อนแล้วกัน มันใส่ยังไงล่ะ หรือว่ามันต้องหนีบกับข้างบนแน่เลย เดี๋ยวลองดูก่อน ปัญหาของเราในตอนนี้ก็คือการประกอบนั่นเองนะครับ ตรงนี้มัน อ๋อ นี่ อ๋อ เราสามารถล็อกได้สองทางแน่เลย เนี่ย เดี๋ยวให้ดูก่อนดีกว่า คือตัวนี้สามารถถอดได้ ใส่พื้นหลังลงไป เราก็ประกอบเข้ามา นี่ นี่เราก็ทำให้มันเรียบๆ เราก็จะได้กล่องถ่ายภาพแล้วอะ ง่ายนิดเดียวเอง เดี๋ยวลองเสียบไฟให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไง ที่เสียบไฟอยู่ไหนเนาะ อ๋อ ต้องเสียบสองอันแน่เลย เรามาแยก นี่นะครับ มันจะเป็นตัวต่อไฟนะครับ มาให้สองหัว ก็คือเสียบเข้าสองด้าน แล้วก็มาเสียบอันนี้ทีหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวลองเอาสินค้ามาวาง นี่นะครับ เพียงแค่เรามีสินค้าเนี่ย เราก็เอามาวางในตู้นี้ได้เลย เราจะขายสินค้าพวกมือสองหรือว่ามือหนึ่ง แต่เป็นชิ้นที่ไม่ใหญ่มาก เราก็สามารถนำมาถ่ายในนี้ได้นะครับ ผมว่ามันเป็นกล่องที่แบบคุ้มค่านะ สะดวก คือประเด็นคือราคามันแค่ร้อยเดียวอะ ร้อยเดียวจริงเหรอ ครับผมตอนนี้ไฟที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันอาจจะสว่าง เดี๋ยวผมลองปิดไฟหลักให้ดูว่าเจ้ากล่องตัวเนี้ยหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะเหลือความแรงแค่ไหนนะครับ อันนี้คือไฟที่มาจากกล่องล้วนๆเลย โอเค เดี๋ยวผมลองไปถ่ายสินค้าดูดีกว่าว่าเจ้ากล่องเนี้ยจะให้ภาพออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมถ่ายไปให้ดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับรูปภาพที่เราเพิ่งให้ดูไปจากการที่ผมเนี่ยใช้แค่กล่องนี้กล่องเดียวนะครับกับไฟจากตัวนี้เท่านั้นนะครับใช้ในการถ่ายสินค้าครับผมวัสดุตัวนี้นะครับก็คือทำมาจากฟิวเจอร์บอร์ดนะครับมีไฟ แอล อี ดี ให้สองหลอดนะครับยาวๆตรงนี้ข้างบนแล้วก็มีฉากมาให้สีสีนะครับเราอยากได้ฉากสีอื่นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาโฟมแบบเขาก็ได้เราเอากระดาษมาทำแทนก็ได้นะครับผมลองถอดเก็บให้ดูนะครับซึ่งการถอดเก็บหรือประกอบเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กดูดนะครับ แปะง่ายๆเลยแต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเราไปใส่แรงกดเยอะเนี่ยมันก็หลุดเลย อันนี้คือข้อเสียนะครับที่ผมเจอ แต่ข้อดีของมันก็คือผมว่าสะดวกมากนะสำหรับราคาร้อยหนึ่งเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมลองถอดให้ดูดีกว่าเริ่มจากการถอดปลั๊กก่อน อ่ะเอาของออกมานะครับ ดึงแม่เหล็กเนี่ยกางออกงี้ก็ได้ มันจะง่ายเลย นี่ดึงแม่เหล็กตรงนี้ออกเอาฉากออกมาปึ๊บพับเข้าหากัน ปรึบปรึบอ้าวลืม <laughs> ลืมเก็บลืมเก็บ มันอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ง่ายมากคือจะพกไป ถ่ายรูป ที่ไหนก็ได้ แล้วก็ใช้งานง่ายมาก เล็กมากด้วยครับผมเจ้ากล่องตัวนี้นะครับผมว่าเหมาะกับคนที่ขายสินค้าออนไลน์นะครับคนที่ชอบขายของมือสองนะครับแล้วก็ของที่ไม่ใหญ่มากนะครับถ้ามีไว้ผมว่าดีไม่น้อยเลยสำหรับผมนะครับคิดว่าราคามันเนี่ยถูกมาก ผมว่าคุ้มค่าที่จะมีติดตัวไว้นะครับครับผมถ้าหากใครสนใจนะครับก็ลองไป search หานะครับในเพจ Digital เอส ที เอ็ม ได้นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆนะครับผมซื้อมาใช้เองนะครับเห็นว่ามันคุ้มค่าดีแต่ตอนนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะซื้อได้ในราคาเดิมหรือเปล่าก็ลองไปถามร้านเขาดูนะครับครับผมถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่วงนี้คอนเทนต์ของผมก็จะอยู่ในห้องหน่อยนะครับเพราะว่าไม่สามารถออกไปไหนได้เพราะว่าโควิด สิบเก้า นั่นเอง เดี๋ยวถ้าโควิดมันเริ่มซาแล้วเดี๋ยวจะเริ่มทำคอนเทนต์ที่ออกไปข้างนอกมากขึ้นทำบ่อยขึ้นนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการถ่ายภาพเนี่ยสามารถถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวข้อไหนผมตอบได้เนี่ยผมจะพยายามตอบนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยครับ สวัสดีครับ